เช้านี้ก็มาพบกันในเวลาเดิมครับเพื่อนๆครับ ตอนเวลาตี 3 ครึ่งครับเพื่อนๆ พอพี่เอฟตื่นทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบลงมาหุงข้าวครับ แล้ววันนี้ก็จะขึ้นเมนูหลายเมนูหน่อยครับ เมนูแรกเนี่ยพี่เอฟก็จะทำต้มจืดเลยครับ หั่นหัวไชเท้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ลงหม้อต้มไปก่อนเลยครับ แล้วก็ผักกาดขาวเพื่อนๆ แล้วค่อยมาหั่นหมูครับเพื่อนๆ พอหั่นหมูเสร็จแล้วเนี่ยพี่เอฟจะทำหมูสับเอาไว้ใส่ต้มจืดครับ ช่วงนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างหนาวครับเพื่อนๆครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วย วันนี้พี่เอฟใส่เสื้อกันหนาวสองชั้นเลยครับ ใส่เสื้อแขนยาวชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่เสื้อกั๊กคลุมอีกชั้นหนึ่งครับเพื่อนๆ อากาศหนาวแบบเย็นเยือก เข้าใจคำว่าเย็นเยือกไหมครับเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็ยังจะมีลมพัดอีกนะครับ โอ้โห ทำให้เราเนี่ยหนาวมากเลยครับ พี่เอฟเนี่ยต้องก่อไฟ ตอนทำกับข้าวเสร็จแล้วไปยืนเล่นหน้าบ้านครับเพื่อนๆ ต้องก่อไฟเอาไว้อังไฟผิงไฟเล่นเลยครับเพื่อนๆ แต่ตอนทำกับข้าวเนี่ยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เพราะว่ามีไออุ่นจากการทำกับข้าวครับ พอทุกอย่างต้มได้ที่เสร็จแล้วพี่เอฟก็ปรุงรสเลยครับ พอปรุงรสชาติเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่หมูลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยต้มจืดแล้วก็เสร็จครับเพื่อนๆครับ เสร็จแล้วพี่เอฟก็ต้มไข่เอาไว้กินมื้อกลางวันของพี่เอฟครับเพื่อนๆ แล้วก็เริ่มทำการทอดหมูต่อเลยครับ เพราะว่าจะทอดหมูให้พี่แทนคุณเนี่ยกินตอนเช้า ทอดหมูเนี่ยต้องการทอดให้แบบฉ่ำๆครับ ไม่ต้องกรอบนอกนุ่มในครับ เอาแบบฉ่ำๆ จะได้กินแบบนุ่มๆละมุนลิ้น <laughs> คืออยากจะทอดออกมาเนี่ยให้ใกล้เคียงกับการทำหมูโคครับเพื่อนๆครับ แต่ทอดไม่ได้ <laughs> พอเราทอดหมูเสร็จแล้วเนี่ยก็ผัดผักต่อเลยครับ เอาน้ำมันออกนิดนึงครับ แล้วก็ใช้กระทะเดิมนั่นแหละครับในการผัดผักครับ เพราะว่าจะได้มีรสชาติของหมูทอดปนอยู่ด้วยครับ พอเราผัดกระเทียมเสร็จแล้วเราใส่เนื้อหมู พอเนื้อหมูเริ่มสุกเนี่ยพี่เอฟก็ปรุงรสชาติเล็กน้อยครับ พอปรุงรสชาติเสร็จแล้วเนี่ยพี่เอฟก็ใส่ผักลงไปเลยครับ แล้วก็เร่งไฟขึ้นมาครับเพื่อนๆ ก็ผัดจนกว่าผักเนี่ยจะสุกเลยครับเพื่อนๆครับ พอผักเริ่มสุกเสร็จแล้วเนี่ยพี่เอฟก็จะปิดแก๊สครับเพื่อนๆ พอปิดแก๊สแล้วพี่เอฟก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปครับ อย่างสุดท้ายแล้วพี่เอฟเนี่ยค่อยผัดต่ออีกนิดหน่อยครับเพื่อนๆครับ พอน้ำมันหอยเนี่ยตัวผักเสร็จเรียบร้อยดีแล้วเนี่ยพี่เอฟก็พอเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วหน้าตาของผัดผักจะเป็นประมาณนี้ครับ หน้าตาของผัดผักเราก็จะได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ น่ากินมาก เสร็จแล้วก็ตักใส่ทัพเปอร์แวร์ครับเพื่อนๆครับ ห่อข้าวเช้าให้คุณย่าไปกินที่ทำงานครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นมื้อเช้าของทั้งคุณย่าและของพี่เจี๊ยบครับเพื่อนๆครับ ส่วนต้มจืดเนี่ยเป็นมื้อเช้าของน้องโมเดลครับเพื่อนๆ ส่วนหมูทอดเนี่ยเป็นมื้อเช้าของพี่แทนคุณ เสร็จแล้วพี่เอฟก็ขึ้นเมนูต่อไปเลยครับ นั่นก็คือเมนูหมูอบให้น้องแทนคุณเอาไปกินมื้อกลางวันที่โรงเรียนครับเพื่อนๆครับ แล้วเปิดเตาแล้วก็ตั้งกระทะเทฟลอนเลยครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยครับ แล้วก็ใส่หมูลงไปครับ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็เปิดฝาอีกครั้งหนึ่งครับ กลับด้านแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ แล้วเราก็รอครับ รอให้หมูเนี่ยอบได้ที่เลยครับเพื่อนๆครับ เราก็รอให้หมูอบได้ที่อยู่ในกระทะก่อนเลยครับ แล้วเราก็มาคดข้าวให้พี่แทนคุณกินข้าวตอนเช้าเพื่อนๆครับ พี่แทนคุณก็ซดต้มจืดก่อนเลยครับ จะได้คล่องๆคอครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกินหมูทอดครับเพื่อนๆ ส่วนผัดผักนี่พี่แทนคุณบอกไม่เอาเลยครับเพื่อนๆครับ เลื่อนเอาไปไว้ด้านข้างเลย <laughs> เราก็ปล่อยให้พี่แทนคุณกินข้าวเช้าต่อไปครับ แล้วพี่เอฟเนี่ยก็รีบเดินมาดูหมูที่อบไว้ครับ ก็อบได้ที่พอดีครับ ก็ตักใส่ทัพเปอร์แวร์เหมือนกันครับ ห่อให้พี่แทนคุณเนี่ยเอาไปกินที่โรงเรียนครับ เป็นมื้อกลางวันครับเพื่อนๆ ห่อข้าวเสร็จแล้วก็เป็นเวลาที่พี่เอฟรอคอยแล้วครับ ก็เป็นเวลาที่พี่เอฟจะเข้าไปชงกาแฟดำครับสองช็อตเพื่อที่จะออกมานั่งกิน ส่งพี่แทนคุณและคุณย่าเนี่ยออกไปทำงานแล้วก็ไปโรงเรียนครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็กาแฟสักแป๊บหนึ่งคุณย่าก็ออกไปทำงานแล้วก็ไปส่งพี่แทนคุณที่โรงเรียนครับ เสร็จแล้วพี่เอฟก็มาดูแปลงผักนิดนึงครับว่าเป็นยังไง